สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่า5พยักหนี แน่นอนวันนี้จะมารีวิวรูนโล่หรือว่าเกราะอมตะแบบเลื่อนขั้นกรอบทองความสามารถทำอะไรได้ คลิปนี้มีคำตอบ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1ล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ควันพันแมนเราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่า5พยัคฆ์หนีเนี่ยแน่นอนวันนี้เราก็อยู่ช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม onepunchmanthestrongest นะครับแน่นอนหลังจากที่ทุกคนได้รับชมรีวิวไปวันนี้ เราจะมารีวิวรูนโล่หรือว่ารูนเกราะอมตะแบบอัปเกรดกรอบทองเนี่ยว่าความสามารถมันทำอะไรได้ แต่ว่าก่อนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ 70,000 ก็จะ 1 ล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเรามีโหลดสมาชิกเพียงเดือน20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครโกภาคอนเทนต์ฟรีไฟโรบอกวอลฮันแมนแล้วเกมอื่นๆอีกมากมายเนี่ยสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปเติมที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับเราก็ต้องมาดูในส่วนความสามารถของรูนก่อนนี่ อ่ะแล้วกดมาที่ตัวอย่างเลื่อนขั้นนี้ครับก็คือข้อดีของรูนแบบอัปเกรดเนี่ยมันจะทำให้ฝ่ายเราเนี่ยมีโล่อมตะนี่ครับทั้งทีมนะครับแล้วก็ใน1 turn เนี่ยหรือ1การต่อสู้เนี่ยใน10 turn เนี่ยหรือ1การต่อสู้เนี่ยถ้าอัปเกรดสูงสุดนี่ครับมันสามารถเรียกได้4ครั้งใน1การต่อสู้เลยนะแล้วก็มอบความทนทานให้กับเพื่อนร่วมทีมแถวหน้าด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยมีชำนาญไม่ย่อท้อที่สามารถซ้อนทับได้นะครับทับได้ไม่ว่าจะเป็นโลโกไคสึหรือโลเกริวนะคือรูนเนี่ยดีมากนะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับแบบไม่มีคอไม่มีอะไรเนี่ยมันจะมีโล่อมตะจริงหรือเปล่าจัดไป เราทำการปลุกตื่นมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถใส่พวกของนี่ครับหรือว่าจะเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอัญมณีอ่ะเขาเรียกว่าอัญมณีเนี่ยพอเราใส่อัญมณีไปเนี่ยเราก็ได้พลังโจมตีเพิ่มอีก 14,000นะป้องกันอีก 7,200นะครับเลือดอีก 86,000แล้วก็ damage ulti อีกเนี่ยเราก็ฝังเข้าไปโบ๊ะเข้าไป1เม็ดโอ้ยพลังบวกมาโคตรเยอะ <laughs> พลังบวกมาโคตรเยอะเนี่ยเดี๋ยวมาใส่อีก1เม็ดเข้าไปเนี่ยเหมือนกันโบ๊ะเข้าไปบ้าโอ้ยพลังโอ้ยโคตรเยอะพลังเยอะจัดนี่ พลังเยอะจัดเนี่ยครับก็คือ ความสามารถเนี่ยก็คือจะเปิดใช้โล่อมตะนี่ครับทนทานเนี่ยแล้วก็เรียกใช้ได้2ครั้งใน1การต่อสู้นี่ครับก็คือเลเวล1มันจะอยู่ที่2ครั้งใน1การต่อสู้นะครับแล้วก็จะสร้างแค่โล่แถวหน้านะครับแต่ประเด็นคือเดี๋ยวผมเอาให้ดูเดี๋ยวผมพาไป test แน่นอนนะแบบไม่มีลงไม่มี rune นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแบบว่าง่ายๆก่อนอันนี้มันดูยากเกินไปอะ ก็คือตอนเนี้ยรูนโล่ของเราเป็นเลเวล3ใช่ไหมแล้วก็โล่อมตะเนี่ยคือมันจะสร้างโล่นะครับโล่ที่ไม่ทับกับโกไคสึเนี่ยครับทั้งทีมนะก็คือเหมือนโล่เกริวอะโล่ไม่ย่อท้อแบบพิเศษอะแบบทั้งทีมเลยเนี่ยมาดูว่าทั้งทีมจริงหรือเปล่าเดี๋ยวหาว่าผมโม้เนี่ยก่อนอื่นวิธีการที่เราจะได้รูนโล่เนี่ยเราก็ต้องทำการแลกเนี่ยครับซึ่งมันจะได้มาจากตรงนี้นะร้านการ์ดรูนเนี่ยแล้วกดมาที่ร้านมายานะครับเราต้องใช้แต้มทั้งหมด180แต้มในการปลดนะก็อย่างที่ผมบอกไปนะพอเราปลดแล้วเนี่ยเราก็ต้องแลกเหมือนเดิมนะเพื่อที่จะอัพเลเวลมันนะจะดันเลเวล2ก็ต้องมี2เหรียญจะดันเลเวล3ก็ต้องมี3เหรียญนะก็ต้องเอาเหรียญมายัดเรื่อยๆนั่นเองเนี่ยมาดูกันว่ามันดีจริงหรือเปล่านะมาดูในทีมของเราก่อนเลยเนี่ยอ่ะทีมผมใส่ทีมกระโปงหมาเลยนะนก3ตัวนะครับไอ้โล้น3ตัวนะทีมกระโปงหมาไม่มีคอไม่มีอะไรนะแต่ว่าผมได้ทำการใส่รูนโล่แบบอัปเกมเรียบร้อยนะมาดูความสามารถของมันนะว่ารูนเนี่ยมันกระโปงหมาจริงๆว่า มาเดี๋ยวผมไปหวดกับบักเทนชาแนลมาเทนคุงอะไรนี่เลยมาปึ๊บดูแบบไม่มีคอนะไม่มีคอนะครับไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่มีโกไคสึไม่มีเกลงเกลิวนะครับอ่ะฟุบกด auto ไปเลยนะครับนี่รูนเราทำงานแล้วนะตอนนี้ฟุบฝั่งตรงข้ามก็มีรูนโล่เหมือนกันเห็นปะก็คือรูนเราเลเวล1เนี่ยมันจะสร้างโล่แค่3ตัวหน้านะครับปุ๊บแต่ว่าเราโดนครับแต่เรามีโล่อมตะนะครับหรือว่าโล่เกลิวหรือว่าโล่โกไคสึนั่นเองนะครับเห็นปะนี่ไงโกงจัดไอ้เหี้ยอย่างโกงอ่ะดูดิโดนแฟดคือหูยื้อสบายอ่ะเนี่ยขนาดตัวกระจอกไม่มีคอไม่มีโกไคสึไม่มีเกลิวนะครับยังยืนได้อ่ะดูอ่ะเห็นนะโอ้โหเนี่ยเอาให้เต็มที่เลยจีนงจีนอสยิงมากันนงกันนงกันหนำอะไรก็มาเอาให้เต็มที่ดูโลอย่างเหนียวเอาดูกูโดนเกวินเตะยังไม่รู้สึกอ่ะเป็นไงฝังสี่เงาจากโซนิกมานะฟุบโบบากเข้ามาที่โลนของเรานะครับไม่รู้สึกครับเกวงเกวินเตะไม่รู้สึกดูอย่างเหนียวกูบอกเลยอย่างเหนียวเป็นไงปุ๊บนี่แต่คือเลเวล1ก็อย่างว่านะครับมันยื้อไม่นานเท่าไหร่นะเพราะว่ามันสร้างแค่2ครั้งมันสร้างแค่2ครั้งแต่ถ้าเลเวล3เลเวล4เลเวล5ก็อาจจะสร้างได้ถึง 4-5 ครั้งก็ต้องมาดูตามเลเวลของมันนะผมก็ยังไม่มั่นใจนะว่าแต่ละเลเวลเนี่ยมันทำอะไรได้นะแต่นี่คือทีมที่ไม่มีคอไม่มีเกริวแล้วก็ไม่มีโกไคสึเนี่ยแต่มีโล่อมตะได้ถึงตัวละ2รอบนั่นเองเนี่ยคือความโกงของรูนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาใส่ทีมเต็มแล้วก็มา test ให้ดูเนี่ยว่าทีมของเราเนี่ยมันยื้อได้นานขนาดไหนเอามาฟึบ นี่โกไคสึจีนอสคิงเนี่ยแล้วก็เป็นแฟตแล้วก็เป็นเฮลไฟแล้วก็เป็นโบลอนนะนี่คือทีมของเรานะครับที่มีโกไคสึนะแบบว่ามันจะยื้อได้ดีขนาดไหนเดี๋ยวไปหาหวดในข้ามเซิร์ฟเดี๋ยวมาฟึบกดมาตรงนี้แล้วกดมาที่ไลท์ที่สุดนะครับแล้วกดเริ่มจับคู่ไปเลยฟึบมาโบ๊ะว่ากับคนไหนดีล่ะเอาพลังเยอะสุดเลยคนนี้นะฟึบมา ฟึบเริ่มต่อสู้เดี๋ยวค่อยดูนะว่ารูนโลอัปเกรดแล้วมันจะยื้อทีมได้นานขนาดไหนแล้วมันจะทับกับโลโกไคสึหรือเปล่าแต่ที่มันเขียนเนี่ยคือมันเขียนว่าไม่ทับกับโลโกไคสึนะครับ มาดูกันว่าจะโหดขนาดไหนฟึบมา แฟดฝั่งไหนจะเปิดก่อนประเด็นอะ โอ้ลืมมาจัดทีมตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับเกวินเข้ามาไล่เตะฟึบลืมใส่แฟดประกายแสงเพราะว่าเราจัดทีมเมื่อกี้มันคือทีมในหน้านี่หน้าเซิร์ฟไม่ได้ทีมในหน้าไลท์ที่สุดฟึบมาจีน้อยเข้าไปยิงหนึ่งทีนะโบเข้ามาเนี่ยโอ้โหแรงจัดนะฝั่งตรงข้ามถึงกับติดโลกโกยสื่อเนี่ยหมัดทลายพระสุธาแต่โกยสื่ออีกหนึ่งทีนะบุกแล้วก็เอาหินทุบซ้ำไม่งาเข้าไป7 damage เนี่ยฟึบแล้วก็เสียให้ความหวังจากคิงเรานะฟึบมาเด้งเลือดเนี่ยพาเพื่อนล่างตีเนี่ยโอเคปริงไปหนึ่งทีฟึบ ไป ให้แฟดฝั่งตรงข้ามไล่มาเลยเสาเพิงฟ้านะครับจากจีนอนนะครับโดดขึ้นฟ้ายิงไฟมาตั้มบุ้งเข้าไปหนึ่งทีนะครับถือว่ารุนแรงนะฝั่งตรงข้ามถือว่าติดโล่อยู่นะแล้วก็เสียความหวังอีกหนึ่งทีจากคิงแล้วนะครับเด้งเลือดพาเพื่อนล่างติริงริงโอเคฟึบแล้วก็โดนชมเขี้ยวเพลิงระเบิดนะครับจากเฮลไฟนะครับเข้ามาหนึ่งทีครับแล้วก็สับหัวตั้ม ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าติดไฟนะครับทั้งหมด3ตัวแล้วก็ดาบแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามนะครับฟึบมาฟริบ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 เข้ามาหนึ่งทีนะไม่เท่าไหร่นะเรายืนได้อยู่นี่ขนาดยังไม่ติดโล่โกไคสื่อนะ ยังไม่ติดโล่โกไคสื่อนะครับดาบแห่งแสงอีกหนึ่งทีนะถึงเราไม่มีแฟดก็ดีแล้วเพราะว่าเราจะได้ test rune เนี่ยเราจะได้ test rune ว่าเราอ่ะติดโล่จริงหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสียงความหวังมาหนึ่งทีจากคิงนะริงริงริงมาหนึ่งทีโอเคฟึบไปได้เวลาแล้วตีเนี่ยหมัดทลายพระสุธานะครับจากโกกระสือครับเหยียบพื้นนะแล้วก็หินทุ่มตั้มเข้ามาหนึ่งทีนะครับแต่ว่าไม่เท่าไหร่นะแต่ว่ายังติดไฟเนี่ยแล้วก็ดาบแห่งแสงจากแฟดเนี่ยฟึบโดดขึ้นฟ้าก็ชุบฟิบฟิบฟิบบูเข้ามาหูยแรงจ้า132 ล้านมาแต่ว่าเรายังไม่ติดโล่เลยนะฟึบนี่อ่ะตอนนี้เราติดโล่แล้วนะครับเราติดโล่แล้วนะเกวินของเราเนี่ยแล้วก็งัดหน้าไปหนึ่งทีครับจากเฮลไฟเฟรมแล้วก็ตั้มสับหัวไปอีกหนึ่งทีนะครับฝั่งตรงข้ามถึงกับตายเนี่ยครับแล้วก็ได้เวลาเสาเพิงฟ้าจีนอนเนี่ยโดดขึ้นฟ้ามาแล้วยิง ปังตุ้ม นี่ขนาดเพิ่งติดโล่ตัวเดียวนะฝั่งตรงข้ามไล่แล้วไล่อีกนะติดโล่แค่ตัวเดียวอะคิดดูดิรูโล่ยังไม่ได้ทำงานเลยนะ นี่โล่โกไคสึเนี่ย แต่ข้อดีของมันคือไม่ทับกับโล่โกไคสึเนี่ยฟึบแล้วก็แสงแฟลชโจมตีฝั่งตรงข้ามมาอีกหนึ่งทีนะโบ๊ะเข้าไปนะฝั่งตรงข้ามคือหายต่อมนะครับปืนใหญ่คำรามขนมดาวจากโบลอนนะครับแดวลาโดดขึ้นฟ้าฉีดมา เข้าไป25 damage เนี่ยฝั่งตรงข้ามเหลือ4ตัวนะเพราะว่าติดโล่โกไคสึนะดาบแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามมาอีกหนึ่งที บุกเข้ามาหนึ่งทีเนี่ยแล้วก็ยังยืนได้อยู่นะครับยืนชิวครับปุ๊บแล้วก็เสาเพลิงฟ้าจากจีน้อฝั่งตรงข้ามนะบินขึ้นฟ้ายิงสวนกลับมาเหมือนกันปั๊มบุ้งเข้ามาเนี่ยแต่ว่ายังยืนได้อยู่ติดโล่เหมือนเดิมนะครับเกวินตอนนี้เราโดนโล่ทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้เราติดโล่ทั้งหมดแล้วเนี่ยแล้วก็ปุ๊บไปนะครับโกกระสือของเรานะเข้าไปนะ30 ล้านนะครับที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแล้วก็ดาบแห่งแสงจากแฟลตเนี่ยฝั่งตรงข้ามมาอีกหนึ่งทีครับฟุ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 บบุกเข้ามาเนี่ยไม่เท่าไหร่นะยืนได้อยู่แล้วก็ติดโล่ไปโล่แล้วก็จางหายไปนะครับจังหวะนี้เสาเพลิงฟ้าจากจีนอนนะครับบินขึ้นฟ้าฉีดปั๊มเข้ามา13 damage เนี่ยโอเคตอนนี้เราไม่มีโล่แล้วนะครับโกให้สื่อฝั่งตรงข้ามต่อยสวนกลับมาเนี่ยฟึบแล้วก็ได้เวลานะครับเสียงให้ความหวังจากคิงนะครับฟุ่มเด้งเลือดเด้งเลือดเด้งเลือดพาเพื่อนล่างตีนะครับจังหวะนี้มาดูกันว่าโล่ของเราจะอยู่หรือเปล่าดาบแดงทำงานนะครับจังหวะนี้ฟึบมา เสียงให้ความหวังจากคิงของฝั่งเรานะครับได้เวลาสวนกลับไปนะครับเด้งเรือพาเพื่อนล่างตีหนึ่งรอบนะครับฟึบมาตอนนี้คือเราไม่มีโล่แล้วนะเราไม่มีโล่แล้วนะเราก็ได้เวลาเก็บวินของเราเนี่ยเข้าไปเนี่ยลูกเตะฮอโดฟึบปากเข้าหัวเนี่ยครับ ตั้มช็อตนี้ผมยังชอบเลยโคตรแรงจัดเนี่ยแล้วก็ stun ไปเนี่ยแล้วก็ได้เวลาแสงแฟลชโจมตีเนี่ยจากฝั่งของแฟลชประกายแสงฝั่งตรงข้ามบุกเข้ามาหนึ่งทีนะครับฟึบเข้าไปเนี่ยอ่ะฝั่งตรงข้ามโดน stun ไป2เนี่ยแล้วก็แสงแฟลชมาอีกหนึ่งทีเนี่ยดาบแห่งแสงเนี่ยฟึบฟึบบับบุบบับบุบบับบุบบับเข้ามาเนี่ย11 ล้านเนี่ยเรายังไม่ติดโล่นะแล้วก็ได้เวลาเนี่ยเสียงแห่งความหวังจากคิงฝั่งตรงข้ามนะครับเด้งเลือดพาเพื่อนไล่ตีนะครับกริ้งโอเคมา เอาให้สุดไปเลยนะครับหมัดทลายพระสุธาจากโกกระสือนะครับเหยียบพื้นมาหนึ่งทีแล้วก็ปั๊มปาหินมาที่แถวหลังของเราแล้วแต่ว่ายังยืนได้เนี่ยแล้วก็ดาบแห่งแสงจากแฟดเนี่ยมาฟึบ บุกเข้ามานะครับโอ้ย100 กว่าล้านนะครับถือว่ารุนแรงนะครับแต่ว่ายืนได้ชิวนะครับแล้วก็ได้ละคมเขี้ยวเพิงระเบิดนะครับฟุบงัดหน้าไปที่จีนอนนะครับแล้วก็ได้ละสับหัวตั้มบุกเข้าไปหนึ่งทีเนี่ยอ่ะฟึบแล้วก็ได้เวลาครับไปแสงแฟดเนี่ยมาครับแฟดฝั่งตรงข้ามมาอีกแล้วนะฟึบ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 ไล่ดีจัดนะไล่ดีจัดนะแต่ว่าเรายังไม่ติดโล่นะก็โดนไปหนึ่งทีแล้วก็ได้เวลาปืนใหญ่คำรามถล่มดาวจากโบลอครับโดดขึ้นฟ้าฉีดมา โอ้โหแรงจัดนะครับฝั่งตรงข้ามหนึ่งก็ติดโล่อีกแล้วนะครับแล้วก็ดาวลาดาบแห่งแสงจากแฝดตรงข้ามนะมาอีกหนึ่งรอบนะฟูฟ้าฟูฟ้าบุกเข้ามานะครับไม่เท่าไหร่นะครับเราก็ยังไม่ติดโล่นะครับเราก็ได้เวลามาทลายพระสุธาจากโกเคสึครับเหยียบพื้นนะครับแล้วก็หินทุ่มหัวนะครับตั้มทุ่มไปที่จีนอนนะจีนอนถึงก็ต้องกุมท้องเลยนะครับแล้วก็ได้เวลาดาบแห่งแสงอีกหนึ่งทีนะครับจากไฟประกายแสงครับฟุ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 บบุกเข้ามาหนึ่งทีนะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่ติดโล่เหมือนเดิมนะเหนียวจัดนะครับเสาเพลิงฟ้าจากจีนอนนะครับโดดขึ้นฟ้าก็ฉีดมา โอ้โหภาพพักหน้าจอมาพอดีนะครับจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามก็ติดโล่โกยสื่อไปอีก4ตัวนะครับแล้วก็ดาบแดงทำงานนะครับบุกเข้ามาหนึ่งทีนะครับแล้วก็ได้เวลาคิงนะครับเสียงแห่งความหวังนะครับบอกเลยว่านานจัดเนี่ยฟุบเด้งเลือดเด้งเลือดพาเพื่อนไล่ตีเนี่ยจังหวะนี้ฟุบมาโดนว่าเราจะติดโล่หรือเปล่าเนี่ยหลังจากที่โล่เราจางไปนะฟุบเด้งเลือดพาเพื่อนล่างตีสวนกลับไปเหมือนกันนะครับคิงของเราเนี่ยฟุบมา โอเคล่างตีล้มเหลวนะครับเพราะว่าโดนแฟดฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ลูกเตะทอร์นาโดนะครับ turn ที่3นะครับฟุบเข้าไปที่ฝั่งตรงข้ามปังเข้าหัวไปนะครับหมูแรงจัดนะครับแรงจัดแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับดาบแห่งแสงใหม่หนึ่งทีนะครับฟึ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 บบากเข้ามานะครับโอเคไม่ติดโล่นะเราก็ยังไม่ติดโล่เหมือนเดิมเนี่ยครับแล้วก็ได้เวลาฝั่งตรงข้ามนะครับดาบแห่งแสงใหม่หนึ่งทีนะครับฟึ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 บบุกเข้ามาหนึ่งทีนะครับก็ยืนได้อยู่โล่ก็ไม่ติดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ได้เวลาคิงฝั่งตรงข้ามนะครับเสียงให้ความหวังใหม่หนึ่งทีนะครับฟิงฟิงเด้งเลือดพาเพื่อนล่างตีนะครับฟึบมา ฟุบแล้วก็ได้เวลาหมัดทลายพระสุธาจากโกคสึฝั่งตรงข้ามครับเหยียบพื้นแล้วเอาหินทุ่มมานะครับแต่ว่าไม่มีอาวุธเฉพาะนี่ครับก็เลยไม่เอาหินหม่งเข้าไปนะครับแต่ของเราเนี่ยเป็นเอาหินหม่งนะเพราะว่าเรามีอาวุธเฉพาะเนี่ยนะแฟดฝั่งตรงข้ามก็มาหนึ่งรอบนะครับเรียบร้อยนะเกวินยังไม่ด่ายังไม่ตายนะจะบอกว่ายังไม่ได้ก็ไม่ได้ยังไม่ตายเนี่ยเราก็ได้เวลาไฟเฟรมนะงัดหัวไปเหมือนกันเนี่ยไปที่จีนอสนะติดไฟไปหนึ่งตัวนะคือขนาดเราโดนไล่ขนาดเนี้ยแบบตั้งแต่โล่จางใน2 turn แรกอะตอนนี้เราก็ยังไม่ติดโล่อีกเลยนะ ดูดิปืนใหญ่คำรามถล่มดาวเนี่ยครับจากโบลอนเนี่ยโดดขึ้นฟ้าฉีดมานะครับ โอ้โหแรงจัดนะ81ล้านฝั่งตรงข้ามตอน damage ล่วงไปอีกแล้วนะครับ2ตัวนะครับเหลือแค่แฟดกับคิงเท่านั้นเนี่ยแฟดก็ไล่มาอีกรอบบุกขนาดโดนแฟดไล่อะติดโล่อะตอนเนี้ยโล่โกคัสึทำงานนะครับก็คือ ในสุดผมก็ได้รู้ข้อสรุปนะครับคือไอ รูนโล่เนี่ยมันจะใช้ความสามารถของรูนก่อนนะครับถึงจะมาเป็นโล่โกคัสึเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้มันขึ้นว่าย่อท้อ4รอบนะครับเท่ากับว่ามันเป็นโล่ของโกคัสึนะครับคือไม่ทับกับโล่ของโกคัสึด้วยนะหลังจากที่ได้ test มานะเห็นปะจากไม่ย่อท้อเหลือ เหลือ4ใช่ไหมก็กลายเป็นเหลือ3แล้วก็เมื่อกี้ขึ้นเหลือ2นะครับก่อนที่เราจะทำการชนะไปนะครับคือมันจะใช้ความสามารถของรูนโล่ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาใช้ความสามารถของโล่โกไคสึนะครับคือโกงจัดนะเป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวรูนแบบอัปเกรดเนี่ยบอกเลยว่าทุกคนควรแลกแล้วก็อัปเกรดเนี่ยเพราะมันโกงมากนะขนาดไม่มีคอนะครับก็ยังมีโล่อมตะหรือว่าโล่แบบไม่ย่อท้อแบบพิเศษเหมือนของเกริวเลยนะคือโกงจัดนะครับแล้วก็ไม่ทับกับโล่โกไคสึด้วยนะครับอย่างที่ได้ test ไปก็คือ โล่รูนเนี่ยหมดนะครับถึงจะไปใช้โล่ของตัวอื่นนะครับเนี่ยแหละคือความโกงของรูนเนี่ยครับก็ประมาณนี้เลยนะผมก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม